เหตุที่ทำให้ทรงพระนามว่าตถาคต เพราะทรงเป็นกาลวาทีภูตวาที จุนทะ แม้เป็นเรื่องในอดีตถ้าไม่จริงไม่แท้ ไม่ประกอบด้วยประโยชน์ ตถาคตย่อมไม่พยากรณ์ซึ่งเรื่องนั้น จุนทะ แม้เป็นเรื่องในอดีต ถ้าเป็นเรื่องจริงเรื่องแท้ แต่ไม่ประกอบด้วยประโยชน์ ตถาคตก็ย่อมไม่พยากรณ์ซึ่งเรื่องแม้นั้น จุนทะ แม้เป็นเรื่องในอดีต ถ้าเป็นเรื่องจริง เรื่องแท้ เรื่องประกอบด้วยประโยชน์ ตถาคตย่อมเป็นผู้รู้กาลอันสมควรในเรื่องนั้น เพื่อพยากรณ์ปัญหานั้น จุนทะ แม้เป็นเรื่องในอนาคต ถ้าไม่จริงไม่แท้ ไม่ประกอบด้วยประโยชน์ ตถาคตย่อมไม่พยากรณ์ซึ่งเรื่องนั้น จุนทะ แม้เป็นเรื่องในอนาคต ถ้าเป็นเรื่องจริง เรื่องแท้ แต่ไม่ประกอบด้วยประโยชน์ ตถาคตก็ย่อมไม่พยากรณ์ซึ่งเรื่องแม้นั้น จุนทะ แม้เป็นเรื่องในอนาคต ถ้าเป็นเรื่องจริง เรื่องแท้ เรื่องประกอบด้วยประโยชน์ ตถาคตย่อมเป็นผู้รู้กาลอันสมควรในเรื่องนั้นเพื่อพยากรณ์ปัญหานั้น จุนทะ แม้เป็นเรื่องในปัจจุบัน ถ้าไม่จริงไม่แท้ ไม่ประกอบด้วยประโยชน์ ตถาคตย่อมไม่พยากรณ์ซึ่งเรื่องนั้น จุนทะ แม้เป็นเรื่องในปัจจุบัน ถ้าเป็นเรื่องจริง เรื่องแท้ แต่ไม่ประกอบด้วยประโยชน์ ตถาคตก็ย่อมไม่พยากรณ์ซึ่งเรื่องแม้นั้น จุนทะ แม้เป็นเรื่องในปัจจุบัน ถ้าเป็นเรื่องจริง เรื่องแท้ เรื่องประกอบด้วยประโยชน์ ตถาคตย่อมเป็นผู้รู้กาลอันสมควรในเรื่องนั้น เพื่อพยากรณ์ปัญหานั้น จุนทะ ด้วยเหตุดังนี้แล ตถาคตจึงเป็นกาลวาที สัจวาที ภูตวาที อัตถวาที ธรรมวาที วินยวาทีในธรรมทั้งหลาย ที่เป็นอดีต อนาคต ปัจจุบัน เพราะเหตุนั้นจึงได้นามว่าตถาคต